ชื่อของ Luigi Colani เป็นที่รู้จักกันในฐานะนักออกแบบ ผู้ที่มีวิสัยทัศน์ และความคิดสร้างสรรค์แบบหลุดโลก ผลงานของเขาหลายชิ้นเต็มไปด้วยความกล้าที่ไม่เหมือนใคร หนึ่งในโปรเจกต์ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจมากที่สุดของเขา คือ Colani Truck 2001 ซึ่งถือเป็นการพลิกโฉมรูปลักษณ์ของรถบรรทุกไปอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าจะมีชื่อ 2001 แต่รถต้นแบบคันนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1978 ในช่วงวิกฤตน้ำมันโลก ซึ่งเป็นยุคที่การประหยัดน้ำมันเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่ง Colani ต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่า รถบรรทุกสามารถออกแบบให้ประหยัดน้ำมันได้ ด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ โดยใช้โครงสร้างรถบรรทุกมาตรฐานของยุคนั้น แล้วสวมด้วยตัวถังใหม่ที่โค้งมนและลู่ลมอย่างที่ไม่เคยทำ ผลลัพธ์ก็คือ ความประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น 25% ถึง 30% เมื่อเทียบกับรถบรรทุกมาตรฐาน สิ่งที่โดดเด่นของ Colani Truck 2001 คือตัวรถที่ดูโค้งมนแบบสตรีมไลน์ ซึ่งโดยปกติรถบรรทุกทั่วไป จะใช้รูปทรงแบบกล่อง การจัดวางตำแหน่งห้องโดยสารให้สูงขึ้นเล็กน้อย เพื่อช่วยให้คนขับมองเห็นทัศนวิสัยได้ชัดเจนขึ้น